เอาล่ะ สวัสดีผู้ที่ชอบการเจริญเติบโตขึ้นมา ด้วยนะคะ วันนี้ อ้ายใช่แล้ว เราอายุห้าขวบไง เอาจำเราไม่ได้แล้วเหรออ้าจำเราไม่ได้ โอเคอ่ะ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  นี่พวกเรา โอลิเวอร์ นายเป็นเด็กเหมือนกันนี่นา เธอก็ด้วยอะโคล่า ใช่ พอฉันโตขึ้นก็เป็นแบบที่เห็นเลย โอ้โห สูงนะเนี่ย ทำไมอายุยี่สิบเอ็ดมันสูงขนาดนั้นเลยเหรอ ดูสิ พี่ๆเขาอายุยี่สิบเอ็ดแล้วอะสูงแล้วเหมือนกัน งั้น เดี๋ยวเราไปเล่นชิงช้าดีกว่า เนอะ เล่นชิงช้าสนุกดี เดี๋ยวไป โอเค ดึงดึง เล่นกัน โอ้โห โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน คือแบบว่ามันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ชิงช้าเนี่ยคือปกติในชีวิตจริงมันไม่น่าจะเล่นแรงได้ขนาดแบบว่าหมุนติ้วไปถึงด้านบนนั้นเลยนะคะทุกคน เออ แค่นี้ก็พอละ ไม่อยากเล่นแล้วมึนหัวมาก โอเค ต่อไปเป็นแมรี่โกราวนะทุกคนก็ โอ้โห หมุนเร็วจัด โอ้โหโห ถึงกับกระเด็นออกมาเลยนะ เอ้า วันเกิดเราแล้วนี่หว่า ไปบ้านดีกว่า โห แค่แบบ แค่เล่นนิดเดียวก็ถึงกับว่าแบบโตขึ้นเลยเหรอ โตอย่างเร็วอะทุกคน คิดดูดิ เฮ้ยเขาขับรถกันเป็นแล้วทำไมเรายังขับรถไม่เป็นเลยอะอายุหกขวบเนี่ยเราจะไปขับเป็นเหรอ เออ ไม่น่าเป็นนะ เฮ้ย เฮ้ย พ่อแม่ ขอบคุณนะ เอิมนายก็ด้วยเพื่อนสนิท ทั้งหลาย บัดดี้ แล้วก็พี่สาว ทำไมพ่อเราหน้าไม่เหมือนกันเลยล่ะ พี่ก็จะไปรู้ไหมนะ โอเค เปิดกล่องก่อน โห อายุหกขวบ แม่คะ แม่จะให้หนูเล่นบาสเกตบอลแล้วเหรอคะ เล่นได้จ้ะลูก โอเคค่ะ อึ๊บ โอเค โอ้โห โห แค่นี้ก็ เล่นได้แล้วอะเพิ่งมาถึงครั้งแรกก็ชูตเข้าแล้ว อึ๊บ โอ้โห โอ้โห มัน มันไม่ติดอะทำไมมัน ไอ้ ช่างมันเถอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโห มี มีจักรยานด้วยอะ เล่นได้ไหมเนี่ยโอ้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 ย ยังเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ยทำไมมันมีไฟไหม้ปั๊มน้ำมันด้วยทุกคน ขอลองดูหน่อยนะ เอ้ยเขาขับรถแล้วชนเหรอ ปั๊มน้ำมันแบบพังหมดเลยอะดูดิไฟไหม้เลยทุกคน ฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว คุณครูสอนขับรถ ทำไม อือหือ <sighs> ก็ได้ ปะมาที่นี่กันดีกว่า มาซื้อ เจ้าน้ำเหนื่อยมาก เฮ้ย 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 วิ่งเร็วมากเลยอะ ดื่มน้ำยานี้เรามีแรงขึ้นอย่างนั้นเหรอ ได้เลย งั้น มาตรงนี้กันจึ๊บ go inside วันเกิดหนูแล้วเหรอคะ มันเร็วมากเลยนะ เร็วแบบนั้นแหละ เลี้ยงแมวได้แล้วนะ โอเค แสดงว่าหนูอายุเจ็ดขวบนี่คือ โอ้โห หนูมีความรับผิดชอบดีพอแล้วเหรอคะแม่ โอ้โห เห็นทั่วเมืองเลยคือเมืองนี้มันอะไรของมันเนี่ย มันดูเล็กมากเลยนะ เป็น <sighs> เอ้ย แต่ว่าเราคงต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะ เจ้าแมวปะ ไปโรงเรียนกัน ดื่มน้ำยานี่ไปด้วย วันเกิดใครอีกแล้วล่ะนั่นฮะ เขาเปิดเพลงรอต้อนรับวันเกิดเราตลอดเลยอะ แต่ว่าเราต้องไปเรียนก่อนนะทุกคน โอเค ฮะ Math Quiz เป็นวิชาที่เราเกลียดมากเลยนะทุกคน โอ้ ตอบ เจ็ดสิบหก เดี๋ยว อันนี้คือมั่วเอานะคะทุกคน ไม่ได้ใช้สมองอย่างใดนะ เพราะว่าตอนนี้คือคนอัดแบบปวดสมองมากเลยนะคะ เพราะว่าสอบก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะปวดหัวมากๆเลย โอเค ทีนี้เราแปดขวบแล้วจะได้อะไรเป็นของขวัญเอ่ย มาดูกัน อู้ หนูสามารถขี่จักรยานได้แล้วเหรอคะแม่ มันไม่อันตรายใช่ไหมอะ ฮะ จะ จะ จะให้ จะให้ค่อยไปไหน ฮะ ให้ค่อยไปไหน ไปไหน ไปคาร์นิวัล ไปไหน เพื่อน เธอขี่จักรยานไปกับแมวของเธอเหมือนกันเลยอะ แสดงว่าพวกเราอายุเท่ากันใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ฉันว่าพวกเราอายุเท่ากันนั่นแหละ ก็ใช่นั่นแหละ โอเค จริงด้วยพวกเราอายุเท่ากัน เอิมแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปขี่จักรยานเล่นก่อนนะ เธอจะไปกับฉันไหมอะ ก็ไปได้นะ ไม่ลำบากอะไรนะ เอิมโอเค โอ้ย เดี๋ยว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  เอ๊ะ ไหน อ่ะ ให้ตามลูกศร เค ให้เดินอ้อมหรือไง ทำไมมันนานอย่างนี้นะ ว่าไหมทุกคน ก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆแหละ หืม ยังไม่ได้ฝึกอะไรเลย ปั่นจักรยานเป็นละ หืม ล้ำมากเรา เฮ้ย ตรงนู้น อย่าบอกนะว่าตรงนู้นน่ะ โอ้โห ต้องขับ ต้องขับ โอ้โอ้ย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 ใจใจออก โอ้โห นิ้ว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 แป๊บนึงทุกคน นิ้ว โอเค ได้แล้ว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 โอเค เพื่อนเพื่อนเพื่อน อย่าบอกนะว่าฉันต้องไปปั่นตรงนู้นอะฮะ เอ๊ะ ตรงไหน หรือว่าฉันขับเลยมาแล้วให้ตายเถอะ นี่ฉัน นี่ฉันไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าตัวเองขับถึงไหนแล้ว ฮะ เพกาว เพกาวเหรอ เพกาว โอ้ย วิ่งง่ายกว่าอีก อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะ แป๊บ ขอฝึกก่อน อึ๊บ เฮ้ย สไลเดอร์ได้บ่โอ๊ย หน้าคว่ำเลยอ่ะ มา เดี๋ยวขี่จักรยานต่อดีกว่า นี่นี่ อึ๊บ โอ้ย กว่าจะทำได้แต่ละอย่าง เหนื่อยมาก ตึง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  โอ้ย ไม่มีรุ่นน้องเราเลยเหรอ มีอยู่คนเดียวเองอ่ะ โอ้ยโอ้ย ไฮไฮ อ๋อ ปั่นเขา โอเคโอเค ให้เราขึ้นไปด้านบนโดยการปั่นจักรยาน โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทุกคนถึงเวลาโชว์ความสามารถละ โอเค โอ้โห โอ้โห ทุกคน คือไอ ไอเนี่ย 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 คือมัน ใครมันจะไปทำได้ ถามจริง มันสูงแบบนี้คือชีวิตจริงนี่คือล้มหน้าคว่ำไปแล้วนะ เดี๋ยวนะ ลองดิ เพราะว่าเมื่อกี้อาจจะแบบพลาดก็ได้นะทุกคน โอ้โห ไม่เอาแล้ว จักรยานอะไรเนี่ย แย่ชะมัด กว่าจะทำได้ เอา วันเกิดจะละ โอ้ย จักรยาน ไปกับฉันก็ได้ โอ้ย โอ้ย <laughs> กระโดดทีนึงก็จะล้มทีนึงนะ โอเค เอ้ยเอ้ย โอ้ย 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 เจ็บเนี่ย เจ็บมาก เนี่ย เจ็บมาก รอยฟกช้ำ แต่ โอ้ย เดี๋ยว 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย โอ้ย ทำไมจักรยานมันก้องแกงงองแงงงองแงงอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มีคน เฮ้ย ทำไม จริงปะน่ะ ตัวจริง เฮ้ย ตัวจริง ตัวจริง อืม เดี๋ยวนะ ออกก่อน เดี๋ยวเอาไปจอดในโรงเหมือนเดิม โอ้ยทิ้งไว้เงี้ยแหละ <laughs> ที่บ้านเราก็มีตั้งเป็นร้อยตัว เอ่อโอเค ได้เลย เอ้า ดีนะวันนี้ อ่ะ นี่เจ้ามังกรอย่าพ่นไฟใส่หมีนะ เดี๋ยวน้องหมีไม่สบาย เอิ่ม นิดหน่อยนะ โอเค โอ้โห ปะไปหาบูมเมอแรงกันดีกว่าทุกคน โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บอื้อหือกระดูกหักเลยชีวิตจริง โดดสูงขนาดนั้นเลย ปะ ไปหาบูมเมอแรงในห้องเรากันดีกว่า ไหนนะห้องเรา นี่ไง อู้ ห้องสวยมากเลยอ่ะ มีความแบบว่างานดี อุ้ย อะไร ฮะ โอ้ย เจอแล้วบูมเมอแรง โอเค อ่ะ ไปปาบูมเมอแรงเล่นใช่ไหม แม่จ้า หนูไปแล้วนะจ้า จ้า โอเค อายุเก้าขวบแล้วสินะ เร็วเหมือนโกหก เออ ไวเหมือนโกหกจริงๆนะ แป๊บนึง โอเค สิบนาที เออ ฮะ โอ้โห ปาไปไกลจัด เลยนะ เอ้า บูมเมอแรง ทำไมไม่กลับมาเรา เอ้า โอ๊ย ไปไหนล่ะ ตัวเบอร์แมลง เอิ่ม มันทำได้แค่นี้เหรอ เอ้า วันเกิดละ เอ้า นี่มันวันเกิดมันมาบ่อยขนาดนี้เลยเหรอคะชีวิตจริงเนี่ยฮะ ไม่จริงแน่นอนอะหนูไม่เคยได้กินเค้กเลยค่ะพ่อแม่ ขอเค้กสักอันนึงไม่ได้เหรอคะ นี่ไง ในที่สุด แล้วก็ขี่เป็นแล้วทุกคน โอ๊ย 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 ชอบความอะไรแบบนี้ นะนะทุกคนเดี๋ยว ขอหามุมแป๊บนึง อย่าบอกนะว่าจะให้ขับไปไอ้ตรงมรณะอันนั้นอีกแล้วอะฮะ เป็นไปได้นะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ ใช่แน่นอนอะคือดูแล้วมันจะนำทางให้เราไปที่ไหน เขียนสเก็ตปาร์ค ทำไมป้ายแปะอยู่ตรงมุมเมืองเลย โอ้โห อย่าบอกนะว่าตรงเนี้ย ตรงไหน ตรงไหน ไอ้บอสทราบ หุยหุยเล่นถอยหลัง ความสามารถคือ อ๋อ ตรงนี้ โอเค ขอโทษ ขอโทษที่มองไม่เห็นนะ ขอโทษที่คนตาถั่ว เดี๋ยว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 ฉันจอดสเก็ตบอร์ดไว้นี่ก่อน ไม่งั้น mission ไม่สำเร็จหรอก ฉันเชื่อเลย โอเคทุกคน ไป ไปกัน โอเคทุกคน โอเคทุกคน เราคงต้องไปกันแล้วล่ะ นะ นะนะนะ โอเคทุกคน ก็ถึงเวลาที่เราต้องไปกันแล้ว อ้าวเจ้ยโอ้โหคือมันแบบ โอ๊ย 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 ขึ้นยังไงเนี่ย โอ้ย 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 เจ็บ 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 เจ็บแหละ เจ็บแหละ ดูแล้วทรมานมากอะ โอ้เฮ้ย ขึ้นมาได้ไงเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าชะตากรรมมากเลย โอเคแล้วนะแป๊บนึงแป๊บนึงโอเค จากนั้นก็สเก็ตบอร์ดอย่างเร็วอะทุกคน กะจังหวะไม่ถูก อ๋อ โอ้ย โอ้ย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  ลำบากมากสเก็ตบอร์ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะขึ้นยังไงเล่าโอ้โห ก็นึกว่าตัวเองไม่เก่งพอโห ก็ไม่เก่งพอจริงๆอะนะ ฮึบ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 ก็ขึ้นไปสิหัวร้อนเนี่ย หัวร้อนกับไอ้เกมเนี่ย ทำไมเขาคุยอะไรกันอะ ในแชทอะ เนี่ยทีตรงนี้ขึ้นได้ทีตรงนู้นขึ้นไม่ได้นี่มันแกล้งกันชัดๆเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ร้อนจังเลยนะเจ้าหมีอย่าบ่นเยอะ เจ้าหมี ไม่เอาแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยเจ็บเจ็บจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เนี่ยขึ้นไปเดินก็ได้ เนี่ยง่ายกว่าอีกเนี่ย แล้วก็เสียเวลากับการเล่นสเก็ตบอร์ดตั้งนาน อืม ชะตากรรม ชะตากรรมที่เราต้องเจอเดี๋ยวพาไปดูนะอืม ก็เป็นชะตากรรมที่แบบว่าดีมากๆเลยนะทุกคนก็ อาจทำให้เราล้มหัวทิ่มได้เลยแหละนะเป็นชะตากรรมที่ดีมากๆใช่ไหมล่ะโอเคสเก็ตบอร์ด ลุย พอขับได้มันก็ดูเท่นะแต่ว่า เราไม่ได้ขับเป็นจริงๆนะสิ โอ้ยขี่ขี่ไม่ใช่ขับโอ้ยโอ้ยงงงง ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยว แค่จะตั้งหลักมันยังไม่ได้เลยเออนั่นแหละโอ้โห เจ็บอะ เจ็บเจ็บดูเลย เจ็บเจ็บเลยดูออก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่เอาละ ไม่เอาละทุกคน สเก็ตบงสเก็ตบอร์ดอะไรเนี่ย หัวร้อนมากกับการเล่นสเก็ตบอร์ด ทุกคน อ่า เพราะฉะนั้น เราเดินเปล่าๆนะดีละ ทุกคน คือแบบว่า พ่อแม่เราเนี่ย เออ เออ กลับบ้านอย่างเงี้ยแหละ กลับบ้านตัวเปล่า ไม่ต้องเอาสเก็ตกลับไปด้วยแล้ว ไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย ฮะ ไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย ฮะ หัวร้อนมากเนี่ย โอ้โห แค่เดินยังยากเลย โห เดี๋ยว ทำไมร้านขายสเก็ตบอร์ดมันถึงไม่มีอะไรเลยล่ะ หรือว่านี่เป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ เออช่างมันเถอะ ทุกคนก็ เราจะบอกว่าเราก็แบบว่าเริ่มหมดแรงละ อ่ะ อ่ะ ดื่ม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 ค่ะ ดื่ม ดื่มแบรนด์ ไม่ใช่ ขายของอีก ขายของอะไร ขายของอะไรตอนนี้นะครับ ผมมีโรงเรียนด้วยอะ แต่เราไม่ค่อยได้มาโรงเรียนเลยนะ ดึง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  เนี่ยลมณ์ดีมาก เดี๋ยว หนังสติ๊กเนี่ยนะ อ่ะ เล่นก็ได้ เนี่ย ตลกตรงไหน โอ้ เนี่ย มันสนุกไหมเนี่ยฮะ ให้ฉันมายิงหนังสติ๊กเล่นที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะ ไปไปหน้าบ้านบ้าง เบื่อบางคนกี้เบื่ออะดูออก ไฟเดอะเพชรชอบ โอ้ย เก็บปูแมลง ปูแมลง โอเคขอบคุณครับ โอเค ไป ไปเพชรช็อปกันโอ้ นุ่น วิ่งสกายเลย เอ้า เอ้า มันขึ้นไปด้านบนแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร มันมีใหม่เรื่อยๆนี่หว่า โอ้โห ขึ้นสูงมากเลยอะ สวยอะ เดินชนละ กลายเป็นคนเมา เดี๋ยวจะกลายเป็นคนเมา โอ้ เจอไข่ทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเอาไว้ทำอะไร อุ๊ย สวัสดีค่ะ Leave your pets with me โอเค เออ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ งั้นเหรอ อืม ดีนะเนี่ย โอเค ทีนี้ก็ได้ทำการเอามังกรออกไปแล้วนะทุกคน ก็ได้เป็นม้าโพนี่มาแทนนะคะ ก็ดีเลย ฉันไม่ร้อนแล้วนะนุช โอเค นาย เฮ้ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยว ฉันยังไม่สามารถเลี้ยงหมาได้งั้นเหรอ ฉันอยากได้เจ้าพวกนี้กลับบ้านอะ อ่ะ เดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน ทาราดา ทัดทัด คือหัวแบบเหลี่ยม รู้สึกตัวเองเป็นคนหัวเหลี่ยม ตอนนี้อายุสิบเอ็ดแล้วเหรอ เร็วมากอะ ไปล้างมือแป๊บนึง หุย ล้างมือล้างหน้า โอ้ เราสามารถเล่นด้วย อะไรเนี่ย โน้ตอะไรเนี่ย ดูไม่ออกเลยตัวเล็กมากเลย โอเค ไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะ สกปรก เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ว่านะ โอเค อาบน้ำเสร็จละ ปิดน้ำด้วย ปิดน้ำ ปิดน้ำ ปิดน้ำสิ เออ ไม่ต้องปิดหรอก โอเค โอเค เลี้ยงหมาได้แล้วสินะ ถึงสิบ สิบ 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 พอละ รำคาญ รำคาญคำว่าสิบสิบ โอเค ไป วิ่งเร็วๆ วิ่งเร็วๆ แล้วเราไปด้วยกัน เห็นไหม มี high school ด้วยอ่ะ แต่ว่าเรายังเรียนแค่โรงเรียนธรรมดาอยู่นี่หว่า อึ๊บ เอิ่ม อืม ฉันเอามาทุกตัวเลย ฉันเอามาทุกตัวเลยได้ป่ะ อ่ะ เอิ่ม ตัวนี้แล้วกัน น่ารักดี นะ เอิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตึงความคิดเห็นทำไม เดี๋ยว ไม่เข้าใจไงว่าตึงความคิดเห็นคืออะไร แบบว่าปักหมุดอะไรเงี้ยเหรอ โอเค เข้าใจ รู้เรื่อง มา ฟิสบี คืออะไร จัน จันบิน จันบินดาวเทียม ฮะ จานบินดาวเทียมอะไรเนี่ย ฮะ อ่ะ ไป ไปจับอ่ะ เจ้า เจ้าบล็อกด็อก บล็อกด็อก ทำไมมัน อ่ะ ทำไม ทำไมอ่ะ เฮ้ย ทำไมเธอไม่จับ เนี่ยมัน อ๋อ อาจจะต้องรอนานนิดนึงเอาล่ะ ไปขวบต่อไปได้ไหม ไปขวบต่อไปได้ยังเนี่ยเฮ้อ ไปฆ่ามาสิจะบล็อกด็อกเอ้ย บล็อกด็อกบล็อกด็อก บล็อกด็อกบล็อกด็อกนายนายฉลาดหน่อยสิ เอาล่ะงั้นเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากับเจ้าหมาที่ไม่ยอมไปคาบจานบินมาให้สักทีก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะมาต่อ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาต่อหลังนะ มา เดี๋ยวเรามาเปิดของขวัญตอนอายุสิบสามกันดีกว่า ว่าได้เท่าไหร่ ได้อะไร อ้าว ต้องไป camp area เหรอ โอเค เจอกันครั้งหน้าที่ camp area นะคะ โอเคค่ะ